สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้มีข่าวจะมาบอกว่าคริสตจักรของเราได้ลงทะเบียนเป็นหน่วยรับบริจาคในระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-donation ของกรมสรรพากร ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะ ว่าระบบรับบริจาคอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-donation นั้นคืออะไร และการบริจาคผ่าน QR Code เพื่อให้ได้สิทธิ์ทางภาษีอากรนั้นต้องทำอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์เป็นระบบที่กรมสรรพากรพัฒนาขึ้น เพื่อใช้ในการรองรับข้อมูล การรับบริจาค หรือที่เราเรียกว่าการถวายนั่นเอง และอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิก ให้สมาชิกใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ โดยไม่ต้องนำใบเสร็จรับเงินมาแสดง ประโยชน์ของระบบนี้คือ ไม่ต้องเก็บใบเสร็จการถวาย ได้รับคืนภาษีเร็วขึ้น ตรวจสอบข้อมูลการถวายได้ตลอด 24 ชั่วโมง บนเว็บไซต์กรมสรรพากร เราทราบถึงที่มาและประโยชน์แล้ว เรามาดูวิธีการถวายด้วย QR Code ด้วยกันเลยค่ะ เปิดแอปพลิเคชัน Facebook ในมือถือของท่านขึ้นมา แล้วไปช่องค้นหารูปแว่นขยาย พิมพ์คำว่า คริสตจักรใจสมาน คลิกที่ คริสตจักรใจสมาน ใจสมาน Full Gospel Church จะเข้าสู่หน้าหลักของ Facebook ใจสมานสุขุมวิท ให้เลื่อนลงมา แล้วไปที่เมนูรูปภาพ เมื่อเข้ามาแล้วจะพบอัลบั้ม QR Code สำหรับถวาย10ลดและพันธกิจ เลือกบัญชีที่จะถวาย เช่น 10 ลด คลิกที่รูป ทำการดาวน์โหลดรูปภาพมาเก็บไว้ในมือถือ เปิดแอปพลิเคชันของธนาคารขึ้นมา ให้เข้าไปที่เมนูสแกน QR Code เลือกรูปภาพ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ Facebook รูป QR Code ถ้าเราต้องการใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี ให้เราเลือกที่ช่อง ให้ธนาคารที่เกี่ยวข้องเปิดเผยข้อมูลรายการนี้แก่กรมสรรพากร เพื่อใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี หากไม่ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อน ให้เราเลือกไม่ต้องการ ใส่จำนวนเงินที่จะถวาย กดต่อไปหรือ next ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ จากนั้นกดยืนยัน เมื่อทำการยืนยัน ระบบของธนาคารจะส่งข้อมูลไปให้กรมสรรพากร ใช้เวลาส่งข้อมูล 2 วันทำการ วิธีตรวจดูยอดเงินที่ถวายผ่าน QR Code เปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ขึ้นมาในช่อง URL พิมพ์ edonation.rd.go.th/donate เข้าสู่หน้าระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ เลือกหัวข้อผู้บริจาค เลือกเข้าสู่ระบบ ใช้ User ID และ Password เดียวกับที่ยื่นภาษีทางอินเทอร์เน็ต หากท่านไม่เคยยื่นภาษีทางอินเทอร์เน็ต ท่านต้องเข้าไปลงทะเบียนผู้ใช้งานก่อน เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถตรวจสอบยอดการถวายของท่านได้ โดยไม่ต้องเก็บใบเสร็จอีกต่อไป สำหรับผู้ที่ถวายในนามนิติบุคคล ทางระบบ QR Code ยังไม่รองรับ พี่น้องสามารถถวายโดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร การถวาย10ลด ธนาคารกรุงเทพ สาขาบางกะปิ ชื่อบัญชี คริสตจักรใจสมานกองกลาง เลขที่บัญชี 105 058 7615 ถวายเพื่องานพันธกิจ ธนาคารกรุงเทพ สาขาบางกะปิ ชื่อบัญชี คริสตจักรใจสมานพันธกิจ เลขที่บัญชี 105 058 7581 เมื่อทำการโอนแล้ว แจ้งเลขที่นิติบุคคล พร้อมส่งหลักฐานการโอนเงิน เข้าห้องไลน์การเงิน Line ID 0891050507 และพี่น้องที่ถวายเป็นเงินสดต้องการข้อมูลที่จะนำไปลดหย่อนภาษี ขอให้ท่านระบุเลขประจำตัวประชาชน หรือเลขที่นิติบุคคลบนซองถวายให้ชัดเจน เพื่อทางคริสตจักรจะได้บันทึกข้อมูลเข้าระบบได้ถูกต้อง แต่หนุนใจพี่น้องจริงๆนะคะ ถ้าต้องการลดหย่อนภาษีให้ใช้ระบบ QR Code จะดีที่สุดค่ะ โดยทำตามขั้นตอนที่บอกไว้ตอนต้น หรือหากพี่น้องมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0891050507 หรือ Line ID 0891050507 การถวายด้วยใจยินดีเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อพระเจ้า และเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอหนุนใจให้พี่น้องทุกท่านถวายอย่างสัตย์ซื่อ และพระเจ้าจะทรงเทพระพรมาสู่พี่น้องทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ